สวัสดีค่ะทุกคน Next Next Channel พบกันอีกแล้วนะคะ พบกันในเล่าเรื่องผี EP ที่ 48 ค่ะ เรื่องเห็นเงาดำในป่าทึบ ค่ะ เรื่องเล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์ของทหารค่ะ ซึ่งเป็นเพื่อนกับสามีแม่นกค่ะ ก็คือเริ่มจากทหารแล้วก็สามีแม่นกหลายนายค่ะ ก็ขึ้นดอยไปอยู่ตามชายแดนค่ะ ในจังหวัดเชียงรายค่ะ ในช่วงเมื่อ 10 ปีกว่าๆแล้ว ในตอนนั้นก็มีเรื่องเล่าให้ฟังว่ามีอยู่คืนนึงค่ะ ในขณะที่ออกลาดตระเวนกัน ก็การลาดตระเวนก็จะมีกันเป็นกะค่ะ กะละ3คน กะละ4คน ก็แล้วแต่เขาจะจัดจำนวนกันไป ก็ออกลาดตระเวนดูตามแนวตะเข็บชายแดนกัน แล้วก็อยู่ในป่า ป่านี้มีต้นไม้ใหญ่เยอะมาก ตอนกลางคืนนี่คือเงียบสงัดมากๆเลยค่ะ แล้วก็มืดครึ้มไปด้วยต้นไม้ ในคืนนั้นก็ออกลาดตระเวนกันตามปกติค่ะ แล้วก็มีเพื่อนของสามีแม่นกอยู่คนหนึ่ง ก็เดินออกไปไกลจากคนอื่น ก็คือไปตามจุดที่เขากำหนดให้ออกไปสำรวจกันค่ะ ในเวลานั้นก็สักประมาณ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มประมาณนั้นเห็นจะได้ค่ะ ในป่าก็คือความเงียบความมืดนี่คือไม่ต้องพูดถึงกันเลยค่ะ ไม่มีแม้กระทั่งแสงไฟที่เห็นได้ก็จะเป็นแสงจากหิ่งห้อย และก็แสงจากแสงไฟจากของทหารค่ะ เป็นไฟฉาย แล้วก็ไฟแช็กที่จุดกันนำทาง แล้วก็บางครั้งก็จะใช้เป็นแสงเทียน แล้วในช่วง 3-4 ทุ่มนั้นเพื่อนของสามีมนกก็เดินไปในจุดจุดหนึ่ง ก็ทุกคนก็จะมีปืนคู่กายกัน ในตอนนั้นเดินไปเพลินๆค่ะ ทันใดนั้นก็เห็นเป็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่ม ยืนอยู่ตรงบริเวณต้นไม้ใหญ่ ตอนแรกเพื่อนคนนี้เขาก็คิดว่าจะเป็นศัตรู หรือคนที่จะมาทำร้าย ก็คือมองอย่างพินิจพิเคราะห์ค่ะ พอมองไปได้สักระยะหนึ่งก็ เห็นเงาดำนั้นไม่มีการเคลื่อนไหว แล้วเงาดำนั้นก็คือไม่ใช่ทหารด้วยกันแน่นอน เป็นเงาดำทะมึนยืนอยู่ร่างใหญ่มาก ไม่พูดอะไรไม่ได้ยินเสียงอะไร เงานั้นก็ยังยืนเงียบสงบยืนตระหง่านอยู่บริเวณต้นไม้ใหญ่นั้น ทันใดนั้นเพื่อนของสามีแม่นกก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาแล้ว เพราะเงาดำนั้นก็ไม่หายไปสักที จะเรียกเพื่อนก็คงไม่เหมาะแน่ๆ ทุกคนก็จะตื่นตระหนกกันไปหมด เพราะในป่าใหญ่เราก็ไม่กล้าที่จะส่งเสียงอะไรออกไป เพราะทุกคนจะรู้กันว่าถ้ามีอะไรก็ค่อยกลับไปพูดกันในฐาน ทันใดนั้นก็เงาดำนั้นก็แวบหายไปเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อหน้าเพื่อนคนนั้นเลย เพื่อนเขาก็ขยี้ตาแล้วก็พยายามเพ่งมอง ก็มองไม่เห็นแล้ว เงานั้นเป็นเงาใหญ่ ร่างใหญ่เหมือนคนที่สูงเกือบ 180 เซนติเมตร แล้วก็ลักษณะตัวใหญ่ค่ะ พอมองไม่เห็นเงานั้นแล้วก็รู้สึกโล่งใจไป แล้วก็ทุกคนทำหน้าที่เสร็จในคืนนั้นก็เดินกลับมาจากการสำรวจแล้วก็เข้าที่พัก ก็คือในตอนนั้นก็ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลยในฐาน พอตอนเช้าค่ะ เพื่อนคนนี้ก็มาเล่าให้ฟังกันว่าเมื่อคืนเห็นเงาดำ ถ้าเป็นคนนี่ก็คือต้องเป็นคนที่ตัวใหญ่มาก ร่างใหญ่มาก แล้วก็สูงสักประมาณ 180 ผู้คนก็รู้สึกตกใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาก็มีการเล่าสู่กันฟังมาว่าเขาก็เห็นเป็นลักษณะเงาดำแบบนี้กันหลายๆคนที่มาเจออยู่ในป่า เขาก็พูดกันไปปากต่อปากว่าก็มีคำล่ำลือมากมายเกี่ยวกับป่านี้ ในตอนกลางคืนก็คือทุกคนก็จะรู้กัน ยิ่งเงียบยิ่งมืดนี่ก็คือยิ่งน่ากลัวค่ะ ทุกคนก็ลงความเห็นว่านั่นคือสิ่งลี้ลับแน่นอน แล้วก็ทุกคนก็สวดมนต์ แล้วก็อุทิศบุญกุศลต่างๆไปให้ เหตุการณ์เหล่านี้ผู้คนในฐานของแต่ละฐานที่ไปก็บางคนก็เจอบ้างไม่เจอบ้างค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะให้ใครเห็นเป็นเรื่องลี้ลับที่เกิดขึ้น ในแต่ละฐานในแต่ละรอบที่ขึ้นไป ตามตะเข็บชายแดนในประเทศไทย เรื่องเล่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เกิดจากทหารคนหนึ่งได้มาเล่าให้สามีแม่นกฟัง ก็เป็นเพื่อนของสามีแม่นกค่ะ ก็ขอให้ทุกคนฟังโดยใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆที่เล่าให้ฟังแม่นกเองก็คิดว่ามันเป็นเรื่องลี้ลับที่มันเป็นไปได้ในทุกรูปแบบค่ะ เพราะว่าบนโลกใบนี้มันมีสิ่งต่างๆมากมายที่เรามองไม่เห็น มีอีกหลายมิติที่เราไม่สามารถค้นพบได้ค่ะ ฝากเรื่องนี้ไว้อีกเรื่องนึงให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ฝากกดติดตามให้กับแม่นกใน Next Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ